คือผม จุ คือคือผมใฝ่ฝันมากว่าจะเล่นเพลงของตัวเองให้ได้จบสิบเพลงในในในผับนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากคือในคือที่เนี่ยมันก็ยังทำได้แต่ว่า เวลาไปจังหวัดแบบสุรินทร์หรือว่า หนองบัวลำพูอะไรเงี้ย แค่ไม่ต้องความคิดอะเขายังไม่รู้จักเลยแต่มาจะมาดูศาลาพักใจกัน ก็น้ำก็หกเว้ย ก็ใฝ่ฝันว่าสักอีกสักสองสามอัลบั้มอาจจะทำได้ ว่าเราสามารถเล่นเพลงตัวเองได้หมดนะครับ เอ้ยเป็นใครอยากฟังเพลงอะไรบ้างครับ ภาษาไทยครับผมร้องตัวเพลงภาษาไทยอยู่แล้ว อ่ะเอาเอาเพลงเร็วก่อนเพลงเร็วก่อน ข้างชีวิตมาเป็นใครรู้จักเพลงข้างชีวิตบ้างครับ โคตรน้อยเลยว่า นี่ทุกคนมาที่นี่รู้เรื่องจากที่ไหนครับ Facebook ผมอ่ะ หรือ Facebook พี่อัพหรืออะไร Twitter อ๋อเหรอมีใครตาม follow Twitter ผมอยู่บ้างครับ ดีมากครับพี่ หนูมี Twitter ป่ะลูก เล่นอะไรบ้างในวันๆเล่น Facebook ใช่ไหมโอเคเล่น Twitter สนุกดีเนาะ โอเคข้างชีวิตมา นี่เป็นการเล่นครั้งแรกเลยดีกว่า มันคิดว่ามันพิเศษเลยใช่ไหม ฉันและเธอเธอและฉันนั้นเป็นคนสองคนที่สัมพันธ์กันอย่างซับซ้อนยากที่จะเข้าใจฉันรู้จักเธอรู้จักฉันเหมือนมันจะมากกว่านั้นแล้วมันก็เท่านั้นฉันไม่รู้ทำไมเหมือนเธอเป็นรูปถ่ายก็คงเป็นฉันและเธอยืนอยู่กันคนละมุมไกลๆ แต่ทุกรูปที่เธอถ่ายก็ แต่ว่ายืนไม่ตรงกับจุดสนใจ และที่ของฉันมันคงเป็นได้แค่ข้างชีวิตยืนอยู่ตรงนั้นไม่ได้แค่คู่กันแนวชิดสนิทเป็นอีกชีวิตข้างๆกันไม่ใช่ชีวิตที่คู่กันฉัน และเธอ ยินดีต้อนรับครับ เฮียไม่ตก อ่ะขยับมาก็ได้นะจ๊ะ ฉันคิดเธอคือคนนั้นและเธอไม่ตรงกับฉันคิดไม่ขนาดนั้นฉันก็พร้อมทำใจฉันคิดเท่าที่อยากคิดคิดไปแม้เป็นแค่ฝันคิดไปก็เท่านั้นฉันช่างมันเบอร์ไรเหมือนเธอเป็นรูปถ่ายก็คงเป็นฉันและเธอยืนอยู่กันคนละมุมไกลๆ แต่ทุกรูปที่เธอถ่ายก็ต้องมีฉันนั้นดำรงอยู่เพียงแต่ว่ายืนไม่ตรงกับจุดสนใจเอาร้องได้ร้องตามและที่ของฉัน
นั้นคงเป็นได้แค่ข้างชีวิต
เยี่ยม
ยืนอยู่ตรงนั้นไม่ได้เคียงคู่กันแบบชิดสนิทเป็นอีกชีวิตข้างๆกันไม ชีวิตที่คู่กัน
ฉัน และเธอเอว องค์พุทธทาสกล่าวไว้ว่า ผิดเพลง เมื่อเธอเป็นรูปถ่ายก็คงเป็นฉันนั้นเธอยืนอยู่กันคนละมุมไกลๆ แต่ทุกรูปที่เธอถ่ายก็ต้องมีฉันนั้นดำรงอยู่เพียงแต่ว่ายืนไม่ตรงกับจุดสนใจ และที่ของฉันนั้นคงเป็นได้แค่ข้างชีวิต ยืนอยู่ตรงนั้นไม่ได้แค่คู่กันแนบชิดสนิทเป็นอีกชีวิตข้างๆกันไม่ใช่ชีวิตที่คู่กันฉัน และเธอก็คงจะเป็นได้เพียงแค่นั้นเป็นได้แค่ภาพประกอบชีวิตยืนอยู่ตรงนั้นไม่ได้แค่คู่กันแนบชิดสนิทเป็นอีกชีวิตข้างๆกันไม่ใช่ชีวิตที่คู่กันฉัน และเธอ นะนะนะ ฉัน และเธอ เพลงนี้เป็นเพลงที่ตอนแรกชอบมากเลยครับตอนแรกจะจะเป็นซิงเกิลแรกแทนบ้านเล็กด้วย แล้วก็ มันมักจะเป็นอย่างนี้เวลาที่เราชอบเพลงอะไรของตัวเองเนี่ยคนอื่นจะงงหมดเลย ก็ก็เอาเพลงนี้ไปให้หลายๆคนฟังก็บอกเฮ้ยเพลงไม่เข้าหูเลยก็เลยก็เลยตัดออก <coughs> แต่เราก็เอาไปขายต่อในอัลบั้มเล็กๆนะครับเพื่อเอา เพื่อเอาเงินมาตอนแรกผมเอาเงินจะไปซื้อตอนนั้นไปซื้อตั๋วไปญี่ปุ่นแล้วหลังจากที่ขายอัลบั้มนี้เสร็จ แผ่นดินไหวทั้งนั้น ทุกวันนี้ยังไม่ได้ตังค์คืนเลยนะครับก็ ก็ฝากด้วยครับใครทำงานอยู่ทาง เค เอ็ม ที Travel นะครับ